มา EP ที่7ไลฟ์สดวันที่13 สิงหานะ23นะครับ ในส่วนของ EP ที่7สำหรับศิลปินรับเชิญหรือไผสิไปสิมาก็เพจติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ วันที่22งานครบรอบ งานสถาปนาจังหวัดมหาสารคามนะครับ
สวัสดีพระเอกแบงค์ไทยนะครับ
กสิมีไลฟ์สดนะครับ แล้วก็วันที่18 งานกีฬาของเราศิลปินนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
ผมมารอพระเอก ที่
นะครับเบื้องก่อนบานนซิมีมันเวลาไปไลฟ์สดบ่
จับไป
นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะไปไลฟ์สดให้ชมนะครับสำหรับงานกีฬานะครับ
ไปรถแม่
วันนั้นเบื้องแผนของ คิวไลฟ์สดก่อนนะ
ถ่วงมือเลย ไม่ค่อยเห็นสนามบอลเอกเราเลย
สวัสดีแม่สาครครับ แม่บุญเติมครับ
เดี๋ยวไป เจ๊ไปไหน
แม่นัทรดา
เป็นยังไง
แม่สุพรบุญปัดอุดรธานีน้ำเด้อสวัสดีครับแม่
ผู้เอก ผู้ไทยผู้หญิง
นะครับวันนี้บอสบอยมาพาสวดมนต์ เมนบอกพี่วิทย์หัวหน้ามาสวดมนต์เมนบอก รอซื้อบัตรค่ะ
ไป
EP ที่7เราจะขายกัน เมื่อ เดี๋ยวถามพี่นิ้วให้ครับไม่น่าจะเกินวันจันทร์นะครับในส่วนของ EP ที่7
แค่นี้อย่างนี้ก็คือในห้องเขาบอกว่า
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ
แต่เกาหลีเจ๊โกนี่
นะครับสวัสดีแม่ปานีครับคอมเมนต์บ่คืนนี้ต้องกดสติกเกอร์แม่เพชรลาครับเจตา
ได้แต่ต้องบอก
แม่พันนีครับนะครับ
ว่าไง
คอมเมนต์บ่ขึ้นแม่ต้องกดสติกเกอร์หรือรูปหัวใจในไลฟ์สดก่อนนะครับเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็กดแชร์น้ำเด้อแม่นะครับจะได้ดูกิจกรรมของน้องๆนะครับในบ้านพัก ในแต่ละมื้อนะอัปเดตที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อย กลุ่มปิดยังไม่เปิดครับพี่วิทย์กลุ่มปิดขายเมื่อใด พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ครับรอ EP 7น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ถ้าจอบพี่น้อง EP 7ขายตั๋วแล้วบอก เรื่องนี้ ขายตั๋วแล้วบอก บาวนน EP 7จ้าเดี๋ยวบาวนนสิบอกครับในอีส่วนของ EP ที่7เดี๋ยวบาวนนถามพี่นิวครับสวัสดีแม่แสงจันทร์นะครับ บอยมาแล้ว อ๋อรับเชิญแม่นก เอาไปไว้ทางไกลๆลูกไว้ทั้งพุ่น มันสีหอน
เท่าไหร่ ไล่หรือนะ
ไรครับ
ว่าจะว่า
<laughs> REP 7ขายมือใด
ทำเองเรื่อง
ได้ครับ แต่เปิดขายเสือแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมไปซื้อเสือด้วยครับ
หลายอย่างปวดอย่างพี่น้องเรือ
บ่รู้
ตรงที่ไหน เราลองดู
เข้ามาตั้งแถวให้มันดูดีหน่อย ตรงนี้มันว่างอยู่นี่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ เราลองพิจารณาดูว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนที่มันจะสวยที่สุด อันนี้ มันก็จะเป็นการ แสดงว่าเราเป็นคนมี สมาธิ เป็นคนที่เลือก จุดที่ตัวเองอยู่ที่มันดีที่มันเหมาะสมด้วยนะ บางเทื่อจุดเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันจะทำให้เรา มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบเดินได้อย่างดี สวดมนต์นะครับ กราบ เวลา พวกเราสวดมนต์เราก็ต้อง ใจจดใจจ่อกับ คำสวด มันก็เป็นการฝึกสมาธินะครับ ถ้า มีเวลา เราก็ลองไปศึกษาใน Google ว่าอันที่เราสวดทุกๆวันนี่มันหมายความว่ายังไง พอเราเข้าใจความหมายแล้วเวลาสวดเราก็นึกถึง ความหมายของบทสวด ก็คือถิ่มทุกอย่างไปเลยเพราะว่าเราสวดมนต์แค่10 นาทีมันก็สิเฮ็ดให้เราเกิดสมาธิขึ้นนะฮะ บ่แม่นว่าสวดมนต์อยู่นี่กำลังคิดว่า คิดเรื่องอื่นอยู่นะฮะคิดเรื่องที่เราไปประสบพบเจอมาในวันนี้มันอาจจะเหนื่อยจะล้าอาจจะไม่ได้ดังใจเรา อาจจะคือเราก็ต้องพักไว้ก่อนหรือกังวลเรื่องท่าเต้นเรื่อง ปัญหาความรักเรื่องเอียงสี่ นะครับ เราก็พักไว้ก่อนแค่10 นาทีที่เราตัดความวุ่นวายออกมันก็จะทำให้เรามีสมาธินะครับฉะนั้นใจจดใจจ่อกับบทสวดและถ้ามีเวลาก็ ไปศึกษา คำแปลหรือความหมายที่เราสวดนะครับ สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควโหพุทธังราธนานังธัมมังราธนานังสังฆังราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมสาธุ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา
นะมา มิ
มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เอสังพันเตสุจิราปารินิพุตังปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตวชนะเยปานุเปตังสรณังคตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล Ratanattaye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Saṅghe pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Mātāpitare pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ความชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ สามีภรรยา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินทร์พรหมยมยักษ์พญานาคคนธรรพ์พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นานิรยาบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาล
หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจัญไรอันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อันนี้ที่พี่บอกให้เราใจจดใจจ่อกับการสวดมนต์ เพราะว่าขณะนี้คือเราสวดมนต์อยู่ ในขณะที่เราสวดมนต์อยู่ เราจะต้องสวดทั้งเปล่งออกมาทางวาจา แล้วก็เรารู้สึกในใจของเราด้วย นั่นก็หมายความว่า เฮากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ ก็ให้เฮาเฮ็ดให้มันดีที่สุดในขณะที่เฮาเฮ็ดสิ่งนั้น คันถ้าจั่งซั้นแล้วมันก็บ่เกิดผล เหมือนที่พี่จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันนี่คือมันเยอะมากสำหรับพี่ที่ทำหลายๆ อย่าง ทั้งโรงแรม ทั้งคาเฟ่ ทั้งร้านอาหาร ทั้งขายของ แล้วก็วงเฮาจั่งซี้ มันก็เป็นสกิลอีหยังที่มันใหญ่ ถ้าพี่ บ่มีสมาธิหรือกำหนดจิตใจตัวเองให้อยู่กับสิ่งที่ต้องทำที่อยู่ตรงหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนี้ได้ พี่ก็จะทำได้ไม่ดีแล้วก็บ่แล้วจักอย่างเลย ก็เป็นเหมือนกับว่าตำหน้าตำหลังแหม ฉะนั้นเวลาพี่ตื่นขึ้นมาพี่จะคิดก่อนว่าวันนี้จะเอาอะไรเรื่องแรก แล้วก็ทำให้มันดีก่อน ทำให้มันจบ คิดไปทีละเรื่อง